ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ขอบอกภาษาไทยจังหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เป็นการเริ่มเฉลิมฉลองครับวันนี้เป็นการเริ่มเฉลิมฉลองออกไปมา ผมบ่าวมหาเชฟครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนเสียโน้ตครับเสียโน้ตผมเรียกแต่เสียโน้ตเป็นเพื่อนรักนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ หนึ่งปีเต็มครับหนึ่งปีเต็มครับพี่น้องมาอยู่ร้านใหม่เนาะครับก็ได้เสียโน้ตเนี่ยครับก็ได้เสียโน้ตเนี่ยครับเป็นเพื่อนมิตรภาพที่ดี แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยู่ได้ได้นานนะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณเสียโน้ตมาก วันนี้ก็เลี้ยงฉลองใหญ่เลย
เลี้ยงฉลองกันนะครับมิตรภาพของเรานะครับผม
อ่านี่ครับ เลี้ยงฉลองก็
เลี้ยงฉลองก็
แซลมอนมันว่ามันอยากกินปลาดิบนะครับ เป็นชูชิครับ จัดเซตใหญ่เราก็
น้ำเปล่านะครับ
อ่าเลี้ยงครับอ่ากินครับ อันนี้จังน้อยมันว่า
น้ำเปล่านะครับผม yeah
พ่อกึบกึบมาทำไมเอาฉลองเข้า ว่าเป็นการเป็นงานมาทันว่า มันได้อยู่นี่ก็มีความสุขดีครับแต่ก่อนน่ะผมอยู่ร้านคนดังอะประมาณสามปีครับ ย้ายมานี่เอาไปมาบอกว่าสายอีสานนะจังจ่อๆเนาะ บ่ค่อยเว้าไทยครับมันก็เลยติดอีสานมาเลยบัด ได้มาอยู่ร้านนี้ครับ ประมาณหนึ่งปีเต็มก็มีความสุขหลายแต่ก่อนโอ้ถือกดดันแรงงานเราก็ที่มาแนะนำวิธีเคล็ดลับในการอยู่เกาหลีให้โดนๆนะครับกับเสี่ยโนดเนี่ยเสี่ยโนดเราก็มีประสบการณ์หลายครับ ในการมาเกาหลีไหมเฮีย
อ่าครับผมอ่าการทำงานก็อยู่ที่ความรับผิดชอบของเราครับผม
กี่ปีแล้วเฮียนะ
รับผิดชอบงานทำงานให้เขาได้แต่ว่าแต่ละร้านอาหารก็ไม่แตกต่างกันออกไปนะครับผมมันก็ถ้าเราอยู่ที่ดีมันก็ดีอยู่ที่สังคมและเพื่อนๆด้วยอันนี้มีส่วนนะครับผม
อืมใช่ใช่ใช่
อย่างที่เก่าเราจริงๆแล้ว เราก็มาจาก เจ้าของคนเดียวกันนะฮะ ที่มีชื่อเสียงในเกาหลี
มัน มันแตกหลายสาขาเนาะร้านนั่นก็เอ่ยชื่อได้ก็ทัวนี่ฮงครับร้านดาราเซเลบคนดัง
ใช่ครับ
เราก็อยู่ในส่วนของตรงนั้นมันขยายไปหลายสาขาทีนี้พอ ธุรกิจมันซบเซาเนื่องจากโควิดนี่ครับก็ทำให้ปิดร้านแล้วก็ เราก็ย้ายมาอยู่ร้านอาหารที่ใหม่ก็ต่างคนก็ต่างไปอยู่ที่อื่นผมก็เร่ร่อนอยู่พักหนึ่งปีนึงเต็มครับเร่ร่อนอ่ะ เพราะเนื่องจากโควิดนี่แหละก็เลยเสียโน้ตได้ที่ดีก็แนะนำกันมาแล้วก็ดึงกันมาครับมาทำอยู่ร้านนี้ก็มีความสุขดีครับ เงิน
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่แล้วก็ทำงานเป็นครอบครัวครับเป็น Family ก็มีอะไรก็ช่วยๆกันแบบทำงานสบายใจนะครับผม
เงินเดือนร้านอาหารเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับโรงงานนะครับ เงินเดือนร้านอาหารเนี่ย ก็ใครได้ถึงสองล้านนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ ถ้าหาก เงินสะสมเงิน กุ๊กมินไปแล้ว ได้ถึงสองล้านก็โชคดีครับแล้วผมก็จะมาคุยรายละเอียดอีกเรื่องหนึ่งว่าอยู่เกาหลียังไงให้อยู่ได้นานนะดีที่สุดครับ ใครจะได้สองล้านสามล้านที่คนโพสต์อยู่ใน TikTok บ้างคนที่โพสต์ว่าโอ้โหได้เดือนละสามล้านเพราะเขาทำงานโรงงานแล้วบวกโอทีเข้าไปเดือนหนึ่งก็ไม่แทบไม่ได้หยุดเลยมันหักโหมมาก เพื่อนผมคนหนึ่งครับที่ รู้จักการทำงานโรงงาน ว่าเกือบเดือนหนึ่งคือได้เกือบสามล้านนะครับทีนี้พอแกไปตกบ่อน้ำร้อนผมเคยไปเยี่ยมแกอยู่ เราไปตกบ่อน้ำร้อน งานโรงงานนะมันเป็นงานโรงงานชุบเหล็กครับ บ้านนี้เอาไปมาอยู่บ่ได้ครับทั้งโรคทั้งอิหยังพร้อม พอแรงกดดันเพราะมันซีเรียส แล้วก็มันเฮ็ดงานหนัก มื้อหนึ่งก็แทบเดือนหนึ่งแทบบ่ได้หยุดเลยครับบอกว่าที่ไปเอาไปมามันหักโหมอยู่บ่ได้อยู่ได้ปีปีครึ่งครับบ่ถึงสองปีที่จริงนี่ สัญญาปีเก้า พวกกัน ปีเก้ามาจากกรมแรงงานครับไปสอบไปนั่นมาเนี่ย มันสิมีสี่ปีครับ เกือบสี่ปีพุ่นละมันกี่เดือนนะ เขาว่าเป็นเป็นสี่ปีครับสัญญาแต่ว่าบางคนก็อยู่ไม่ครบแท็กก็มี สัญญาอีเก้ามันเป็นงานโรงงานงานเกษตรแล้วก็งาน
งานค่อนข้างจะหนักนะครับ
อุตสาหกรรมงานก่อสร้างงานค่อนข้างจะหนัก
จะหนักนะครับบางคนนี่ถึงกับว่ามาทำงานเก็บเงินไปรักษาตัวเองนะฮะ ต้องรักษาสุขภาพกันนะครับผม
แม่นแม่นครับผู้ใดอยากมากอะ เบิ่งให้ดีครับก็จะอย่าหักโหมหลายคันได้
หางานให้ดี ให้น่าเชื่อถือครับผมอันนี้สำคัญเลยฮะ
แต่สำหรับพวกผมนี่เป็นสัญญาแบบ อี เซเว่น ครับมันต้องสอบ มันไม่ได้สอบมาเรียนมาเออ
เอ่อเราจะมาอ่าสายอาชีพโดยเฉพาะทางครับผมอี
สอบมากรมแรงงาน สายจากอาชีพเฉพาะทางนะครับ
เซเว่น
อี เซเว่น คันสนใจแล้วก็ มาคุยรายละเอียดที่หนึ่งครับมื้อนี้ผมขอกินอย่างฉลองเต็มที่ก่อนครับอ้าวเฮียขอบคุณมากมากครับสำหรับมิตรภาพของเราผมก็จะลงคลิปนี้ไว้ครับเป็น มือหนึ่งได้ระลึกถึงกันแล้วกันนะครับ
อ่าอย่างหนึ่ง เราก็ย้อนกลับมาดูกันนะ
อะไรมาใช่ใช่ใช่ครับ
ดีใจมากนะครับผมที่ได้ผมรู้จักกับเพื่อนเหมานะครับผม
ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube นำเด้อครับพี่น้องที่จริงผมมา
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ผมที่จริงผมมาสิไปเยอรมันพุ่นละเพิ่นมาเพราะไปอยู่นำกันอีกจังนั้นก็มีโอกาสเราก็ได้ไปนำกันนะครับ จากไปอยู่โซนยุโรปอหย่างแน่แต่ว่าเกาหลีก็มีความสุขดีครับ ถามว่าอยู่เกาหลีเก็บเงินได้บ่ได้ครับได้อยู่เกาหลีมันก็มีเงินสะสมพร้อม แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเราพร้อม นะครับบ่ต้องห่วงว่า คันไปโซนแถบพุ่นมันก็ต้องใช้เวลาบินโดนแล้วก็
ใช่ครับมันมันดีคนละอย่างครับผม
ภาษีค่าใช้จ่ายมันก็สูงกว่ากันนะครับ อันนี้ครับอยู่เกาหลีกันมากันเรทเงินดีก็ มามาครับมานำกันผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานนะครับ แต่มื้อนี้กินก่อนเนาะเฮา
แต่ช่วงนี้ปีหน้ากำลังรับ
กินไป
คนมาเยอะมากครับผมเชื่อเลยเชื่อเลยต้องมี
เดี๋ยวนี้เกาหลีขาดแรงงานหนักนะครับ
ขาดแรงงานหนักนะ
เดี๋ยวผมสิไม่เอ่อ แนะนำเว้าท้ายคลิปพร้อมครับว่าเกาหลีขาดแรงงานนะแล้วก็วิธีการนะครับ วิธีการมาอยู่เกาหลีจั่งใดให้ได้โดนนะครับ อยู่จั่งใด วิธีการอยู่การกิน การช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวแห้งครับเนี่ยต้องสร้างความอบอุ่นกับร่างกายของเราเนี่ยสิมาแนะนำท้ายคลิปครับสำหรับนี้ขอตัวกินก่อนครับโอ้หิวข้าวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกันครับ คันกินอ่างก็ย่านน้ำเจ้าอยากน้ำเนาะ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวจะไปบอกเงาๆในห้องขอบคุณที่ติดตามครับฝากติดตามด้วยครับเด้อ
ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณเสียโน้ตมากโอ้อยู่ด้วยกันมั้งขอบคุณเพื่อน
ดีใจมากที่ได้รู้จักเพื่อนนะเนี่ย
เดี๋ยว มีรางวัลให้
จริง เซ็นสัญญาแล้วนะครับ
เซ็นสัญญาแล้ว
ช่องนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับ
ดีจ้า ครับผมครับอ่าหลังจากกินอิ่มเสร็จแล้วครับมาในช่วงถามตอบครับถามตอบเจ้าปัญหานะครับที่พี่น้องถามไถ่เข้ามาในทางคอมเมนต์นะครับ ถามเขาเรียกว่ามาทำงานเกาหลี งานไหนเงินดีสุดมานะมีคอมเมนต์ตอนนี้มานะครับ เงินดีสุดตามประสบการณ์ของผมแล้วนะครับเออเว้าภาษาอีสานเว้าลาวเนาะ ไปฝึกก็ได้ผมมันเว้ามันบ่บ่แจบบ่อันนั้นเนาะ มันพูดแบบไม่คล่องไม่ชัดนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนี่ติดติดขัดเพราะว่าถนัดพูดภาษาอีสานเป็นเอกลักษณ์ซะหน่อยนะครับ ผมก็เลยแบบ งานไหนเงินดีดีสุดขอเว้าไทยจักหน่อยนะครับเว้าไทยก็ได้เว้าอีสานก็ได้เอาเว้าเว้าไทยครับแจมอีสานปนไปก็ฟังพอรู้เรื่องอยู่เนาะครับเนาะ เงินไหนดีสุดตามที่ประสบการณ์ผมทั้งเพื่อนนะครับที่มามาเกาหลีเนี่ย เฉลี่ยแล้วงานโรงงานครับ เงินเดือนดีสุดครับ เพราะว่า รายรับแต่ละเงินเดือนเนี่ยก็อาจจะค่าแรงขั้นต่ำเท่ากันนะครับแต่ว่า โอ ที มันเยอะครับบางโรงงานนี่ ฟาดไปสามล้านสี่ล้านบางโรงงานห้าล้านก็มีครับ ทั้งเดือนครับไม่ได้หยุดครับที่ผมรู้จักเพื่อนรู้จักคนในเกาหลีนะ ทั้งเดือนไม่ได้หยุดโอ้โหทำไปได้ยังไงบางคนเอาไปโพสต์ใน TikTok เยอะแยะนะครับแต่ว่างาน ร้านอาหาร มีน้อยที่ครับที่จะมีโอให้ทำครับส่วนมากไม่มีครับ แล้วก็งานเกษตรนะครับอย่างนี้ลำบากครับมีน้อยที่มาก งานละงานร้านอาหารเนี่ยก็จะมีข้าวกินแต่มันไม่ได้สอบมาเหมือนระบบ อี พี เอส นะพี่น้องเนาะ มันต้องใช้ทักษะประสบการณ์แล้วก็ ใบผ่านงาน certificate สอบกันเข้ามานะครับ ผมว่าสรุปแล้วก็คืองานโรงงานนะครับเงินเดือนเยอะสุด ถ้าใครอยากสอบมาระบบ อี พี เอส หรือมา ไม่แนะนำให้มาเป็นผีน้อยแต่ถ้า นั้นไม่ได้ก็มาครับ รอให้เกาหลีเปิดก่อนมาตัดตัวพี่น้อง เรทเงินเกาหลีดีไหมอีกคำถามหนึ่งเนาะ เรทเงินเกาหลีนี่ รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับอัปเดตเลยครับ วันนี้วันที่เจ็ด นะครับเดือนพฤศจิกาสองห้าหกสามครับพี่น้อง เรทเงินเกาหลีวันนี้ก็ หนึ่งร้อยวอนเนี่ยเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ถ้าตีเฉลี่ยเป็นเงินเดือนมันก็ล้านหนึ่งนะครับ ล้านหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านวอนเขาคิดกันอย่างนี้ ได้สองหมื่น เจ็ดพันบาทแต่ก่อนเนี่ยสามหมื่นครับสองหมื่นเก้าเนี่ย ปีนี้เพิ่งขึ้นมาแตะสองหมื่นเจ็ดพันนะครับเป็นเดือนแรกนะครับเดือนพฤศจิกาครับ แตะสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหนึ่งล้านวอนเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยวอนเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับสองบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์พี่น้องเอ้ยเหตุงานครับเหตุงานเนี่ย แต่สมมุติว่า ถ้าได้ประมาณ ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันก็ล้านแปดล้านเก้าเนาะแต่ว่า ส่วนมากถ้าคนมาแบบผีน้อยเนี่ยมันอยู่ได้ล้านห้า ประมาณสี่หมื่นกว่าว่าไปงั้นนะครับ ก็เอาล้านห้าไปหารนะครับ ดู สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะนะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะพี่น้องครับมันลองเบิ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณ สี่ห้าหมื่นเก่าครับพี่น้องกันผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานโอ้เงินเดือนดีก็ฟาดไปครับ แต่หลักแสนหมดแล้วครับคนเดียวอ่ะบางคนเห็นก็เห็นแสนกับโพสใน TikTok TikTok ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง จากมาทำงานมากเลยค่ะมายากไหมแนะนำหน่อย ถ้าช่วงนี้นะครับ บอกคำเดียวว่ายากครับเพราะติดอยู่อย่างเดียวเป็นสถานการณ์ทั่วโลกก็คือโควิดนู่นแหละครับโควิดซาค่อยว่ากันนะครับเด้อโควิดซาจัง ว่ากันจังหาทางกันเข้ามาครับ สำหรับผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานเนาะ ครับผม เรากับบ้ามหาเชฟเนี่ยฉลองครับอยู่ฮอดสี่ปีพอดีเนาะครับมื้อนี้ ก็สิล่ำ แก้บนล่ำให้พี่น้องฟังจักสะอื้นไว้พรจักก่อนนะพี่น้องเนาะก่อนสิหลับสินอนกันก็ได้ อ้าวคลิปนี้ก็สิยาวแน่นะครับสะอื้นไว้พรจักก่อนครับ อาจสิบ่จบว่าเป็นหยังครับให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องโห่แซวกันมวนเสียงคนห้องโห่แซวกันมวนเป็นขบวนของสู่งานเจ้าแทงดวงเพิ่งตาน้องเขากูเจียงขานตาสมันทางรังพี่รงเพียงนี้สุขีมาในสัมพันธ์น้องแก่ในสายแนมทุ่งอยู่สู่เจ้ามังมีแต่ว่าพี่สุดที่ทรมานนางประหารหัวใจเฮาในทนเอาเพียงเขาเบ้าคำขวัญน้องสั่งเพียงเขาเบ้าคำขวัญน้องสั่งก็จะข้างพม่างระงานห่างมุนมีแต่ว่าพี่มาสุดที่ทนเห็นสติเต็มตองจะได้ความใจไม่เลยมาให้มันเลือใจข่มขืนเสียงสะอื้นจากอายพรให้ส่งไปพอจะได้ฝากส่งถึงนางความทางสุขที่ใจลงบางสุขเถิดน้องกลางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เถิดเอ้ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะซ้ำเชยเป็นจะเลยแอบมาร้องรำพัน สุดจะบันเมื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้นอแฟนคงสุดแสนโดเดิมรู้ไหมนะว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมาเยืนซึมฟังเสียงสะอื้นดันคำใจอยู่ เสียงเขาหูว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขารังให้การดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เอ้ยเอ้ย จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวอ้ายมันพ่อตายตาบเติมทั้งตัวอ้ายมันพ่อตายตาบเติมเยินแต่นะหงให้หัวใจเต้นทันสายชั่วพี่ไรมีแต่ผิดหวังวิมานพังเคหาบ้านทนบ่มีอะไรถึงจังไหนก็ที่ทนอดคำละขอหำแบ่งมวลสำรุนจีที่ทั่วละเพื่อนน้องผู้เดียวรักทุกเบี้ยวแห่งเหี่ยวอับเฉาเขาผู้มาที่หลังมือยามใจทั้งหูเอาเด้อสู้สิขอเป็นทั้งพานเอาเด้อสู้สิขอเป็นทั้งพานให้สำราญน้องวิขอห้องสมพรเสียงอ่อนจากพี่คนเก่งฝากถึงหญิงคนสวยหวยสวยมาทอนโชคดีนะบางอ่อนผู้รมอนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ผิดหวังสื่นสั่งจงฟังที เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องทำสวง วันทิ้งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีฝากผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสราแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จากไกลใจลงน้อยมันเป็นห้อยทั้งพันใจลงน้อยมันเป็นห้อยทั้งพันรักบ่มันจำเอาความซ้ำเต้าขึ้นมาสะอื้นมันบ่ส่วงลงใจบ่มีไผเอาหักเป็นคู่ควงเอาแท้เป็นบ่แล้วดังผ่าน เดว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 โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเราอย่าลืมฝากกดติดตามความสนใจเป็นกำลังใจให้มหาเชฟนะครับเด้อสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนนะครับ